เพื่อนบ้านช็อกตาค้างกันไปเลย ทีมชาติไทยการันตีเข้ารอบแล้ว 100% ข่าวดีสุดๆ ล่าสุดสำหรับฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่มดี รองแชมป์เก่า ทีมชาติญี่ปุ่นเบอร์ 1 เอเชีย อันดับที่ 17 ของโลก ดีกรีแชมป์สูงสุด 4 สมัย พบกับทีมชาติอินโดนีเซีย อันดับที่ 146 ของโลก เบอร์ 5 อาเซียน โดยก่อนเกมทั้งสองทีมมี 3 แต้มเท่ากัน ต้องการชัยชนะเพื่อเข้ารอบ 16 ทีม ในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม ต่อจากอิรักที่มี 6 แต้ม คว้าแชมป์กลุ่มไปแล้ว ครึ่งแรกนาทีที่ 4 ญี่ปุ่นได้จุดโทษ อายาเซอุเอดะ ถูกจอดีอามัดคว้าเอวล้มลงในเขตโทษ ผู้ตัดสินเช็ค VAR ก่อนเป่าให้เป็นจุดโทษ และเป็นอายาเซอุเอดะ ที่ลุกขึ้นมาจัดการเองไม่พลาดเป็นประตูนำไป 1-0 ในนาทีที่ 6 ครึ่งหลังญี่ปุ่นหนีห่างอินโดนีเซียไป 2-0 ในนาทีที่ 52 จากการต่อบอลประสานงานเข้าเขตโทษ ริสึโดอัน ตบบอลจากเส้นหลังไปที่เสา 2 ให้อายาเซอุเอดะเจ้าเก่า ยิงโล่งๆเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ในเกมนี้ ต่อมานาทีที่ 88 ญี่ปุ่นทิ้งห่าง 3-0 อายาเซอุเอดะ ตวัดยิงในเขตโทษจัสติน ฮุบเนอร์ กองหลังอินโดนีเซีย สกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเอง ก่อนที่อินโดจะตีไข่แตกเป็น 1-3 ช่วงทดเจ็บ นาทีที่ 90+1 จากลูกทุ่มไกล แซนดี้วอลเก็บตบยิงที่เสา 2 เข้าไป จบเกมญี่ปุ่นชนะ 3-1 เก็บเพิ่มเป็น 6 คะแนน เข้ารอบ 16 ทีมในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่มดี รอพบกับทีมอันดับ 1 จากกลุ่ม E ระหว่างเกาหลีใต้ จอร์แดน หรือบาเรน ส่วนอินโดนีเซียมี 3 แต้มเท่าเดิม ต้องรอลุ้นเข้ารอบในฐานะอันดับ 3 ที่ดีที่สุด 1 ใน 4 ทีม จากทั้งหมด 6 กลุ่ม แน่นอนว่าผลพวงจากการที่ญี่ปุ่นเอาชนะอินโดนีเซียไป 3-1 ในเกมนัดสุดท้ายของกลุ่มดีศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ ทำให้อินโดนีเซียลงสนาม 3 นัดมีแค่ 3 แต้ม ต้องไปลุ้นเกมกลุ่ม F ให้โอมาน แพ้หรือเสมอคีร์กิสถานถึงจะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่จากผลการแข่งขันดังกล่าวส่งผลให้ทีมชาติไทย การันตีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อย่างเป็นทางการ จากการลงเตะ 2 นัด มี 4 แต้ม และลูกได้เสียบวกอยู่ 2 ประตู แม้เหลือเกมลงสนามอีก 1 นัดก็ตาม ทำให้เกมที่จะพบซาอุดิอาระเบีย ในวันนี้ช้างศึกลุ้นเพียงแค่จะจบอันดับ 1 อันดับ 2 หรือเป็น 1 ในอันดับ 3 ที่ดีที่สุด 4 ทีมเท่านั้น โดยเรียลไทม์อันดับที่ 3 จาก 6 กลุ่มตอนนี้เป็นอันดับ 1 ปาเลสไตน์ 3 นัด มี 4 แต้ม ผลต่าง 0 อันดับ 2 ซีเรีย 3 นัด มี 4 แต้ม ผลต่าง 0 อันดับ 3 บาเรน 2 นัด มี 3 แต้ม ผลต่าง-1 อันดับ 4 อินโดนีเซีย 3 นัด มี 3 แต้ม ผลต่าง-3 อันดับ 5 จีน 3 นัด มี 2 แต้ม ผลต่าง-1 อันดับ 6 โอมาน 2 นัด มี 1 แต้ม ผลต่าง-1 ขณะเดียวกัน จากการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพได้สำเร็จในครั้งนี้ทำให้เป็นการผ่านเข้ารอบครั้งที่ 3 นับตั้งแต่จัดการแข่งขันขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 1956 ของทัพช้างศึกต่อจากปี 1972 มี 6 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันและครั้งล่าสุดปี 2019 มี 24 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน สำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทย ทีมอันดับ 113 ของโลกพบกับซาอุดิอาระเบียทีมอันดับ 56 ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม ที่สนาม Education City Stadium เวลา 22 นาฬิกา สามารถชมถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD หมายเลข 36 และช่อง T Sports 7 โดยแฟนๆบอลชาวไทยต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า เป็นครั้งแรกที่เห็นไทยชุดนี้เล่นเป็นแท็กติก เป็นระบบสุดๆ ชอบมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้เล่นกันสนุกแน่นอนไม่ต้องกดดันจัดหนักเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันดับ1อาเซียน comeback เต็มตัวแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านัดสุดท้ายเซนเซคงสบายใจแล้วแหละ จะจัดลองแผนไหนก็ได้ พักลูกโซ่ก็ได้จะได้ไม่เสี่ยงใบเหลือง มาแบบนี้คู่ซาอุไทย อาจต่างคนต่างปล่อย เล่นลองแผนกันไป เพราะเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่ นานๆ เรามีสถานการณ์สบายๆอย่างนี้สักที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมว่าเราโชคดีมากๆที่เราได้เตะกลุ่มสุดท้ายเพราะจะได้เห็นคู่ต่อสู้ในรอบถัดไป ที่รออยู่ทำให้วางแผนและเลือกตัวนักเตะในนัดสุดท้ายได้ รอบต่อไปมีแต่ทีมแข็งๆยังไงก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ข่าวดีไทยมีลุ้นเข้ารอบ 16 ทีม ด้านจีนโดนจกยับตกรอบอย่างเป็นทางการล่าสุดในวันพรุ่งนี้วันที่ 25 มกราคม เวลา 22 นาฬิกาทัพช้างศึกของเราจะลงสนามในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้าย กลุ่ม F นัดที่ 3 พบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ที่ Education City Stadium สถานการณ์กลุ่ม F ที่ทั้ง 4 ทีมลงสนามทั้ง 2 นัด ซาอุดิอาระเบียที่ขณะนี้มี 6 แต้ม จากการคว้าชัย 2 นัดรวด มี 6 แต้ม เป็นจ่าฝูง ขณะนี้เข้ารอบแน่นอนแล้ว ไทยรองจ่าฝูงซึ่งมี 4 แต้ม จากเกมชนะคีร์กิสถาน 2-0 และเสมอโอมาน 0-0 โดยนัดสุดท้ายจะพบกับซาอุดิอาระเบีย ขณะที่โอมานอันดับ 3 มี 1 แต้ม และคีร์กิสถานมี 0 แต้ม สถานการณ์ของทีมชาติไทย หากทีมชาติไทยสามารถคว้า 3 คะแนนได้สำเร็จ จะเป็นแชมป์กลุ่ม F เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ไปพบกับรองแชมป์กลุ่ม E เกาหลีใต้จอร์แดนบาเรน โดยจะแข่งขันที่ Education City Stadium ในวันที่ 30 มกราคม เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย หากทีมชาติไทยได้ 1 คะแนนจะเป็นรองแชมป์กลุ่ม F เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ไปพบกับอุซเบกิสถาน รองแชมป์กลุ่ม B อัลยานูฟสเตเดียม ในวันที่ 30 มกราคม เวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย และหากทีมชาติไทย แพ้และประตูได้เสียเป็นรองโอมานที่เอาชนะคีร์กิสถานได้ จะต้องพบกับอิรักแชมป์กลุ่ม D ที่อัลไวสเตเดียม ในวันที่ 29 มกราคม เวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ในขณะที่ทางด้านของจีนตอนนี้ตกรอบอย่างเป็นทางการแล้วด้วยสื่อของจีนออกมาตีแผ่ความคิดเห็นของแฟนบอลในประเทศจีนเกี่ยวกับผลงานของทีมชาติจีนในศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ลงเล่นไป 3 นัดในรอบแรก เก็บมาได้เพียงแค่ 2 แต้ม แถมยังยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลย นี่เป็นการแข่งขันที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์รอบสุดท้ายของทีมชาติจีนจากทั้งหมด 13 ครั้ง โดยผลงานของทีมชาติจีนในศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่ลงสนาม 3 เกมเก็บมาได้อยู่ 2 คะแนน รั้งอันดับ 3 ของกลุ่ม A จากผลงานเสมอทาจิกิสถาน 0-0 เสมอเลบานอน 0-0 และ แพ้กาตาร์ 0-1 โดยแฟนๆฟุตบอลของจีนได้กล่าวว่านี่คือความอัปยศที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ น่าเสียดายที่พวกเขายิงประตูไม่ได้มา 3 เกมติดต่อกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราเล่นฟุตบอลที่น่าเบื่อมากนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำประตูไม่ได้ แม้แต่กับทีมชุด 2 ของกาตาร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ชนะแม้แต่เกมเดียวในรอบแบ่งกลุ่มนี่ยังเป็นครั้งแรกที่เราไม่สามารถคว้า 3 แต้มได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความจริงเราสามารถอยู่ในอันดับที่ 3 ด้วยปาฏิหาริย์บางอย่างแต่ความจริงนั้นค่อนข้างจะยาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชอเล็กซานดา ยานโควิชควรไล่ออกทันทีนะ ในขณะที่แฟนบอลชาวไทยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่าลุ้นผลการแข่งขันของกลุ่มดีแน่นอน ถ้าญี่ปุ่นชนะอินโดนีเซียเท่ากับไทยเข้ารอบ อินโดนีเซียชนะญี่ปุ่น ไทยเข้ารอบ ญี่ปุ่นเสมออินโดนีเซีย ไทยก็ยังลุ้นต่อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ญี่ปุ่นรับจบให้หน่อยนะวันนี้ เพราะอยากเห็นไทยเอาสำรองลง 100% เพื่อจัดหนักซาอุ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จังหวะนี้ต้องเก็บ 3 แต้มแล้วขึ้นไป top 100ส่วนรอบ 16 ทีมเป็นกำไรไปแล้ว เจออะไรก็ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซาอุต้องเลือกแล้วแหละ ว่าอยากเจอเกาหลีหรืออยากส่งไทยขึ้น top 100คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คิดว่างานนี้จะมีเกาหลีการละคร และซาอุการแสดงเกิดขึ้นไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คู่ญี่ปุ่นอินโดนีเซียน่าจะรู้ผลแล้วสำหรับการเข้ารอบของไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทางที่รอบต่อไปง่ายๆสุดคือเข้าที่1ของสายแล้วลุ้นไปเจอบาเรนหรือจอร์แดนแทน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชน่าจะวางแผนเรียบร้อยแล้ว ไปให้ไกลที่สุดดังนั้นรอบ 16 ทีมขอเจอทีมที่มีลุ้นดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าจบวันนี้แล้วเราเข้า 100% ผมเป็นอิจิอิจะ rotation 11 ตัวเลย เน้นเข้า 2-3 เอาดีกว่าเข้า 1 แล้วต้องไปชนเกาหลี เก็บความสดของนักเตะไว้บทรอบ 16 จะดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มองในแง่ดีถ้าได้เจอเกาหลีใต้ถือว่าได้ซ้อมก่อนเจอคัดบอลโลกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในใจ อยากเห็นไทยชนะซาอุหรือเสมอ ranking น่าจะดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อินโดชนะญี่ปุ่นส่งญี่ปุ่นกลับบ้าน มาเลชนะเกาหลีส่งเกาหลีกลับบ้าน ไทยตบทุกทีมและคว้าแชมป์ให้โลกตะลึง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าซาอุแสดงแน่นอนปล่อยไทยที่1เกาหลีหลบมาฝั่งนี้แน่เจอญี่ปุ่นอีกทีก็นัดชิงเลย อันดับโลกพุ่งแน่นอน หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ